นะคะเพิ่นเห็นแต่ขึ้นแต่ดวงตา เพิ่นบ่ทักทายยายเลย ไม่ใช่ต้องดูระวังน้องด้วยนะไอเอ็มไอเปา
ไปชนตัวสำคัญนะตัวนี้
เรื่องไหนมันอยู่รวมกันเลยไหมมันอยู่รวมกันเลย
ก็ตรงนั้นแหละ มันอยู่ในซอกหิน
อืม
ไป
อ่ะ
ตอนที่พี่ยิงเลย
สุขสันต์วันเสาร์วันหยุด ชมบรรยากาศสวยๆจ้า รองเท้าหล่นนะเอาขึ้นมาถอดไว้ข้างบน รองเท้าหนูอ่ะ เปล่า อากาศดีดี นั่งเล่นเสริมเย็นอยู่แพพี่น้อง เหนียวไหมเปื้อน
เหนียวเท่าไหร่ เพมจะดูเรือ
นอกสถานที่พี่น้องมา ลูกพาหลานมาเที่ยว ชมบรรยากาศวันหยุด หยุดตลอด ดวงตาขึ้นแล้วทักทายกันด้วยค่ะเด้อขึ้นดวงตา เห็นพี่น้องแดดอ่อนๆ เย็นชื่นใจเนาะค่ะเนาะเย็นชื่นใจให้กายให้กาย
ไม่ไอ้เปา
โอ้โอ้โอ้ ก็หันพริกพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ ทำไมเสียงดังเดินเบาๆสิ
มาลอยกระทงกันครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยายก็ปิดบ้านแล้วค่ะได้เวลาแล้วเจ้าค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะคุณขวัญใจคนสั้นละครยาวพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้ารองเท้าหลุดแล้วก็
เรียบร้อยครับ
เอาไม่ได้
เปาอย่าทำตามดิ
เล่น
เฮ้ยเฮ้ยถ้าปลากระโดดมากินเรือหรือเปล่า
น้องมินกินไหมล่ะ อูซี่กินไหมอ่ะให้เอ็มเข้าไปเอา
เอาอะไรอีกอะ
เอาไปกินก่อน
ทำไมถึงเข้าอีก
เลี้ยงปลา
ไอ้มินจะไปเปารออยู่นี่น่ะ
เออ
แม่อย่าให้มันเอา
คนลอย
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายจ้าขอบคุณขอบคุณค่ะ
ยังล่ะ
เที่ยวไหนสนุกมีความสุขจ้าจ้าจ้าเที่ยวให้สนุกค่ะ สนุกย่ายย่ายฉลวยนี่หยุดตลอด เที่ยวเที่ยวหามีความสุขใส่ตัวเองพี่น้องเอ้ย หาความสุขใส่ตัว
นี่ไง จุ่มแล้วก็ปิด
เลี้ยงอาหารป่า
ติดแล้วเนี่ย
ไหนอะตีไง
โอ้โอ้โอ้ ก็ของพริกพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ
เราทำ ผมจะทำเรือแบบ อี
ทักทายเพื่อนๆรอบบ่ายค่ะ
จะทำเรือ
ค่ะขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายด้วยค่ะเธอสุขสันต์วันเสาร์นะคะทุกคน
นี่ไง จุ่มแล้วก็ปิด
เลี้ยงอาหารป่า
ติดแล้วเนี่ย
ไหนอะตีไง
แบบไปดวงตาขึ้นก็ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อยินดีต้อนรับนะคะ อากาศดีดี นั่งเล่นเสริมเย็นอยู่แพพี่น้อง ทักทาย มันก็พาย
ทำเป็นกระทงใสอย่างนั้น
ทำไม่ได้
ทำได้ถ้าทำได้ล่ะ
ไปไปลงไป
โอนไหม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ วันนี้ยายมา เลี้ยงปลาพี่น้อง แบบไปดวงตาขึ้นกะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะ ดูปลาตัวใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ มาชมปลาตัวใหญ่ๆน้ำกันจ้า เปียกเลยใช่ไหมเอ็ม ดวงตาขึ้นแล้วทักทายกันเด้อค่ะเด้อ ขึ้นดวงตา อะไรเราก็มา
จิ้มตรงนี้ก็ได้
แช่มาคุยกันฟังเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันค่ะ เลี้ยงปลา บอกให้พี่พี่นี่น่าจะบอกพี่มินเอาน้ำมาด้วย ใช่ไหม
ยังว่ะ
เที่ยวไหนสนุกมีความสุขจ้าจ้าจ้าเที่ยวให้สนุกค่ะ สนุก สวัสดีทักทายเพื่อนๆจ้า ขอบคุณขอบคุณนะคะที่เดี๋ยวรอรอเอ็มมาก่อน
ไม่เอาน้ำลายพี่ไป ไม่ต้องหัก
ไม่ได้แบ่งกัน
หนูจะไอ้
ไม่ไม่อะ ใช้กล้องมาแล้วคงอย่างนี้
ทำไมเสียงดัง เดินเบาๆสิค่ะเนาะ มีอาหารตามสั่ง เสริมเย็นพี่น้อง ความสุขเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ
ทำเรือไง
พี่พี่หนูทำกระทงกันนะ
วันนี้ มาเที่ยวพี่น้อง พาเด็กเที่ยวอีกแล้วค่ะ
เฮ้ยไม่มี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายด้วยค่ะเธอสุขสันต์วันเสาร์นะคะทุกคน ใจก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตน
ตอนนี้หนูทำเป็นรูปภาพนะไม่ทำอย่างนี้ไม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพมจะดูเรือ
หมดเลย เห็นไหม <laughs> อือหือ เห็นไหม ใหญ่ขนาดไหนมันก็กินได้ ละครยาวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ เออ ทำไมมันแข็งจังวันเนี้ย ทุกทีซื้อไม่เห็นแข็ง กินไหมอ่ะนางกินก็ ให้น้องขึ้นไปเอา สวัสดีทักทายเพื่อนๆจ้า ขอบคุณขอบคุณนะคะที่ อาหารให้ปลาเด้อค่ะเด้อช่วง ทำไมเสียงดัง เดินเบาๆสิ